ข้างหลังไหมล่ะ
อยู่เนี่ยแหละ แล้วขึ้นมาขึ้นมาอย่างนี้เลย
อยู่เนี่ยแหละ เข้ามาได้แค่เนี้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
ยินดีต้อนรับ หกสิบห้า คนแรกที่เข้ามานะคะ
กิ้ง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 
ยินดีต้อนรับ แปดสิบแปด คนที่เข้ามาค่ะ
กิ้ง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 
ส วัสดี
ยินดีต้อนรับ
ค่ะ หนึ่งร้อยห้า คนค่ะ เอามาเลยเดี๋ยวจะเล่น <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ เล็กๆน้อยๆ
โอเคหยุดกัน
ใครมีเพื่อนชวนเพื่อนเข้ามาค่ะ ใครมีแม่ชวนแม่เข้ามา ใครมีพ่อชวนพ่อเข้ามา
เราจะ
ใครมีน้องชวนน้องเข้ามา
เราจะ
คุยกันเรื่องสำคัญนะคะ โอ๊ย เราจะคุยกันเรื่องสำคัญ
สำคัญขนาดไหน
ขนาดที่ว่า
พลาดไม่ได้
อืม
ชาว TWIST จะต้องตกใจ ชาว TWIST จะต้องดีใจ ชาว TWIST จะต้องมีความสุข
เฮ้ย
เฮ้ย มันผิดจังหวะ
สงสัยเขาไม่มีความสุขแล้วแหละ
เราเริ่มกันได้เลยไหมคะ
ไปเลย
เริ่มเลยค่ะ
เราก็แค่จะมาบอกว่าอะไรคะน้องอิน
ในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนอะไรกรกฎาคม
เดือนนี้
ทำไมคะน้องอิน
สาม
เราจะมีการจองบัตรแฟนมีตมีตมีต
นี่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 
เวลาบ่ายสอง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 
ไอ้เหี้ยกดมั่วดิ อ่ะ เวลาบ่ายสอง
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็คือว่าเราจะมีการกดบัตรแฟนมีตของพวกเราเฟเฟเซล PRETZELLE First Time นะคะทุกคนก็อย่าลืมไปกดบัตรกันวันที่สามสิบเอ็ดตอนบ่ายสองนี้ ใครอ่ะคนนี้เป็นใครอ่ะชอบอ่ะ
ใช่ค่ะก็คือ
นั่นแหละ
อยากให้แบบมาหากันเยอะๆเพราะว่าแบบว่ามันก็เป็นแบบ แฟนจริง
ใช่แล้วก็เป็นแบบ first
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 time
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 โอ้ยเสียงอ่ะอยากกินน้ำ
ใช่
เป็นครั้งแรกของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะมา มามามา
ที่จะได้จัดแฟนมีตกัน
โอ้โห
อ่ะ มันยังไงคะ
ได้ไหม
ใช่แล้วโอ๊ยอะไรอ่ะซึ่งวันนี้เราจะมาชี้แจงรายละเอียดกันว่ามันมีอะไรบ้างมีใครอยากรู้อะไรบ้างก็ลองแกล้งๆพิมพ์มานะ
อยากรู้อยากรู้ค่ะ
อ่ะเราจะได้เจออะไรบ้างคะ
เนี่ยมีคนบอกว่า spoil งานมีตหน่อย
อย่าง
ได้
เริ่ม
อ่ะอย่างแรก
เลย
เริ่มเลย
เลยนะคือเพลงจะเต็มมากทุกคน
ใช่เรามีเพลงมาเยอะมากๆบอกเลย
ใช่ สัก
และอีกอย่างหนึ่งนะสิ่งที่เราชอบทำกันคืออะไรคะน้องอิน พวกเราอ่ะ
เพจ อืม
ชอบทำอะไรคะน้องอิน
พวกเราอ่ะก็จะเป็นแบบ PRETZELLE การละครอ่ะ PRETZELLE การละครอ่ะ PRETZELLE การละครอ่ะ
รู้ไหมฉันเบื่ออะไรอะพอเพีย
การเล่นหุ่นกระบอกมือกระบอก
Work
โอเคไม่มีคนซื้อแล้วบัตรอะ
เอา เอาไว้ได้ไหมอะ
ไม่อยากรู้ค่ะเป็นวิว
การเล่นหุ่นกระบอกมือเหรอ
ได
ก็
้
อ่าเราก็จะมี PRETZELLE การละครนะคะเออว่าเราจะมาเล่นละครให้ทุกคนดูกัน
จูกัน
ดูกัน
แล้วมีกิจกรรมอะไรอีกคะ
แล้วก็ยังมีการพูดคุยนะคะตอบคำถาม
ใช่เรามีตอบคำถามแบบว่าสงสัยอะไรอยากรู้อะไรหรืออะไรอย่างนี้ก็เราก็จะมาตอบคำถามกันในนั้นด้วยค่ะทุกคน
ใช่ ใช่
อุ้ยมันเยอะแล้วมันยังมีอะไรอีก
ทวิสก็แบบว่า แบบ list คำถามไปเลยนะอยาก
โอ
โอ
ถามอะไรก็เดี๋ยวจะตอบให้ไหนตอบได้ก็จะตอบไหนตอบไม่ได้ก็จะขอคิดดูก่อนเนาะ
้ อืม ขอคิดดูก่อน
อืม
แล้วมีอะไรอีกคะเราจะตอบคำถาม
แล้วก็จะมีเล่นเกม
อืม
ใช่
กับชาวทวิส
เล่นเกม
ใช
ใช่
่
ก็ชาวทวิตแบบว่าเบื่อเราแล้วแบบว่าดูดูแต่ในคอนเทนต์ไง
ไม่เบื่อ
โอ้ยเหนื่อย
มันเถียงอะไรนะ ไม่ก็เหมือนกับว่าแบบคราวนี้ในทวิตทุกคนก็จะได้มาลองเล่นเกมกับเราดูนะคะว่าแบบมันจะเกิดอะไรมันจะเป็นยังไงเล่นเกมกับ PRETZELLE ไง
ใช่แล้ว
ใช่
ซึ่งบัตรเนี่ย fan meet มันก็จะมีอยู่สามราคานะคะทุกคนมีทั้ง สองพัน ห้าพันห้าร้อย แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่ง สองพันห้าร้อย นี่คุ้มม
ใช่
คุ้มยังไง
คุ้มมาก
อ่ะ
าก
พรีเมียม rare item
Benefit คือล้นหลามที่สุดเลย
ล้นหลามจริงปะเนี่ย
จริงไม่ว่าจะเป็นได้ดูในรอบซ้อม
จริง
rehearsal
อือหือ ได้อะไรอีกได้อะไรอีก
ได้
ได้
high
ไฮทัช
อ่า
touch
อ่าได้อะไรอีกได้อะไรอีก
ได้เซลฟี่
สองนิ้ว yes
แล้วเซลฟี่ก็คือแบบว่าเป็นเซลฟี่แบบสามารถแบบถือกล้องอย่างนี้เลยแล้วก็แบบเซลฟี่อย่างนี้ได้เลย
ใช
เซลฟี่กับพวกเราทั้ง
่
ใช
สี่คนเลยนะคะทุกคน
่
ใช่ แล้วถ้าใครอยากได้ high touch หลายๆรอบก็ซื้อบัตรหลายๆใบได้เลยค่
ใช่
ก็จะได้
ะ
แล้ว
เป็นยังไงก็จะได้เป็นแบบนี้
ตึง อ๋อใช่
อย่างนี้เลย ก็อย่าลืมไปซื้อบัตรกันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะส่วนแบบว่าบัตรพันห้ากับบัตรเจ็ดร้อยห้าสิบก็จะได้เป็นแบบ
อืม
ลุ้นสิทธิ์ดีกว่าก็จะไม่ได้ทุกที่นั่งก็จะได้ลุ้นสิทธิ์นะคะก็จะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะในบัตรพันห้ากับบัตรเจ็ดร้อยห้าสิบในวันที่สิบเก้านะคะต้องรอติดตามนะคะแต่ก็มันก็
อืม
ใช่
แบบ บัตรสองพันห้าไม่ได้ใกล้ชิดนะ
คุ้มเน
ใช่
ก็คือแบบเอ
าะ
เพราะฉะนั้น
คุ้มต้องแย่ง
สองพันห้าไปเลย
อ
เมื่อกี้เห็นคนถามว่าเป็นบัตรยืนหรือบัตรนั่งคะเป็นบัตรนั่ง
เป็นแบบนั่ง
บัตรนั่ง
นอนก็ได้
นอน
ได้
ได้ไหม
<laughs> ถ้าอยากนอนก็ซื้อสักสามที่เนอะพอดีนอนเลย
โอ้ย
เออ
อ่าแล้วก็พวกการสุ่มในบัตรราคาอื่นๆโอเคไม่มีอะไรละ
พูดไปแล้วอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะช่วงตอบคำถามมีไหม
แต่ว่าเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่เท่าไหร่เราพูดไปยัง
วันที่สิบเก้าไง
สิบเก้า
วันที่สิบเก้านะคะทุกค่น
ใช
เขาถามว่าปูเสื่อได้ไหมคะ
สิบเก้าเดือนไหน สิบเก้าเดือนไหนคะ
เดือนหน้าค่ะ
เก้าเดือนหน้านะคะ
ก็คือเราจะมีงานวันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเราจะประกาศวันที่สิบเก้าก่อนเลยใช่
สิบเก้าเลย อ๋อ
เพิ่งรู้เหมือนกัน
<laughs>
ทำไมคะ
ตามไม่ทันตามไม่ทัน
เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ช่วงนี้น้องเหนื่อย
ใช่ ทุกคนมีคำถามอะไรไหม
มี
มี stage เดี่ยวไหมครับ
เสร็จเดี่ยวไหมเนี่ย
เฮ้
เอ้ยรอดูในงานเนาะ
เราก็จัด อะ ฮะ เราก็ใส่เดี่ยวกันเลยไหม
อยากดูเบเซลต่อยกันเห
โอ้
เอาป่ะ
รอคะ ติดบัตรอะไรอ่ะ
เอางี้ขออนุญาตยืนขออนุญาต
มีคนบอกว่า ผมได้ดูฟรีอะครับนี่คืออะไร
ทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะทำไมได้อ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
เรายังไม่ได้ดูฟรีเลยนะ PRETZELLE ก็เสียตังค์เข้ามา
เออ
อ๋อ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 แล้วไอจำได้
ดูนะ
คนที่ได้สองพันห้าก็คือจะมีรอบ
เออ
rehearsal
อืมใช่อ่ะ
ใช
ก็
่
rehearsal คืออะไร
คือ การที่จะมาได้ดูพวกเราในระหว่างเราซ้อมใช่ไหม
ใช
เป็นตอน sound
ใช
่
check sound
่
เอ
check ก่อนเริ่มแสดง
อเช็ค ใช่
ก็คือ rehearsal แล้ววันงานอ่ะจะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยอ่า
ก็คือถ้าได้บัตรสองพันห้าก็จะได้เข้ามาดูเราทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นพันห้ากับเจ็ดร้อยห้าสิบก็จะเป็นแบบสุ่มสิทธิ์นะคะทุกคน
สุ่มสุ่มอืม
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปสุ่มไปสุ่มเลย เราต้องเอาให้ได้เลย
อะ เดี๋ยวไปส่งไปสุ่มเลย
เออ ไปส่งมันเนอร์นะ
ก็อยากให้ทุกคนมา
ใช
แบบว่าจ่ริงๆในราคาไหนก็ได้
ใช
ใช
แต่แค่สองพัน่ห้ามันได้อะไรเยอะแล้วมัน
่
มัน
เอาจริงๆนะ
มาแล้วมันคุ้ม
คุ้มจริง
เจ็ดร้อยห้าสิบก็คุ้มอยู่นะ
ค่ะ
ๆเออเจ็ดร้อยห้าสิบก็คือแบบ
เจ็ดร้อยห้าสิบก็คุ้มแล้วจริง
ก็คุ้มแต่ว่ามาสองพันห้าก็ไม่ต้องแบบลุ้นมากไงแต่ถ้าเกิดเป็น่สายลุ้นเนี่ยก็ฟาดไปเลย
ๆใช
เออ
เจ็ดร้อยห้าสิบพันห้าไปเลย
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เออยังไงก็มาเจอพวกเรา
มีอัลบั้มหรือกู๊ดขายหน้างานไหมคะ
มี
มีแน่นอนแต่ว่ายังไม่บอกว่าคืออะไรค่ะ
ค่ะ ใช่
ต้องเตรียมนี้เตรียม
โอ้โหมันเป็น special ด้วยนะโอ้โห
เตรียมมันนี่มันนี่มาเลย ใช่เพราะว่าแบบเหมือนไม่เคยขายที่ไหนไหม
ใช่
เพราะอย่างนั้นก็ต้องมานะทุกคนจองคิวไว้นะทุกคน
เดินทางก็สะดวกนะจัดลีโดคอนเน็กนะโอ้โ
เออ
ใช่สยงสยาม
ห
ใช
ไปงงไปง่ายนั่ง
่
บี ที โอ บี ที เอส
อืม
เริ่มขายบัตรวันไหน
สะดวกที่สุดแล้ว
เริ่ม
วันที่สามสิบ็เอ็ดนะคะเดือนไหนคะ
สามสิบเอ ด
เดือนนี้ค่ะก็คือวันอาทิตย์นี้
เดือนนี้ค่ะ
ใช
แล้ว
เริ่ม่ขายวันอาทิตย์
ตอนบ่ายสอง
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 ตอนบ่ายสองตอน
ตอนบ่ายสอง
สู้ๆนะทุกคน
เราน่ะจะเตรียมการกันอย่างดีเราจะซ้อมเพื่อไปเจอทุกคนเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันคุ้มแน่นอน
ใช่
ครบรถนะลองเล่นเต้นแสดง
ใช่
ใช่
แสดงดีไม่ดีค่อยว่ากัน <laughs> แต่มีแน่นอน
รู้ไหมฉันรำคาญอะไรนะพอเทีย
หุ่นกระบอกมือเหรอ
คอเทียด้วย
หุ่นกระบอกมือหรือเปล่า
โอ้ย ตัวชื่อตัวละครอะ อะไรมีกี่รอบ
มีแต่คนจะไป
มีรอบเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ
ใช่แล้วพิเศษมาก
ไปกดให้ได้เลยนะคะ
บอกว่ามีแต่คนจะไปสองพันห้ากลัวกดบัตรไม่ทันเอาจริงๆนะนี่ว่าทันนะ
อืม
แบบว่าอาจจะไม่ได้การแข่งขันสูงขนาดนั้น
ใช่
แบบอืม
แต่ว่ามันก็อาจจะมีคนที่แบบซื้อหลายใบไง
ใช่
ก็อาจจะสูงก็ได้นะ
ใช่
อืม
ก็ลองดูไหมล่ะ
ก็ดูดิ
เอาจริงๆไม่ต้องไปกลัวค่ะอย่าไปกลัวเลยค่ะว่าจะพอหรือไม่พอจะทันหรือไม่ทันยังไงก็ทันค่ะ ซื้อบัตรเจ็ดร้อยห้าสิบละกันเก็บตังค์ไปซื้อของหน้างาน อันนี้ก็เป็นเอ่อเป็น
ไอเดียที่ดี
เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันใช่
เพราะทุกบัตรได้ทั้ง High Touch และโปสเตอร์แน่นอน
ใช่ แค่ได้ไฮทัชก็โชคดีขนาดไหนแล้วเนี่ยหืม
คุ้มมากถูกไม่ไหว
อันนี้ก็คุ้มไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
มีจุดรับฝากของหรือจุดหมายให้ศิลปินไหมคะ
กินเหมือนตัดผมบ๊อบ
มีค่ะมีค่ะ
มีค่ะ มาให้ฝากไว้บริเวณหน้างานได้เลย
จะ
ถึงมือ PRETZELLE แน่นอน
จะเอาอะไรมาให้ก็จะรับไปหมดเลย หนูอย่าอะไรนะ
หนูอย่าตีความป๊อปของวงตัวเองน้อยขนาดนั้นลูก คือสงครามทวิตบอกมา
จริงเหรอ เราจะรอดูนะ เราจะรอดูวันที่สามสิบเอ็ดนะ
เอางี้เอางี้ขอแบบสองนาทีโซเอาได้ปะ
ว่ามันว่ามันจะเดือดแค่ไหนอะเออเราจะรอดูนะว่ามันจะเดือดแค่ไหนอะ
โอ้โห อยากให้แบบแป๊บๆโซเอาอ่ะ การแข่งขันสูงแน่ค่ะเพราะ PRETZELLE เป็นวงมัน mass โอ้โห
ก็ว่าไปว่าไป
สาธุ
อะไรอะ
ฝากของให้ PRETZELLE ให้ทีมงานได้ไหมคะ
แล้วฝากให้ทีม
ก็มีจุดรับฝากของทีมงานอีกจุดหนึ่งเป็นเพ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
เออ
เซลเป็นคนรับฝาก
แต่ว่าถ้าเอาของทีมงานมาไว้ PRETZELLE ก็ระวัง PRETZELLE ขโมยไปนะ
ได้เหมือนกันค่ะ
ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเอาของ PRETZELLE มาฝากทีมงานก็ลองทีมงานขโมยไป
มันจะเอาใช่ไหมโอ๊ยพี่โอ
เอ้ย
นี่ตัดผม
มีบัตรขึ้นไปเต้นบนเวทีไหมคะ
เตอร์อะ
ก็ต้องน่าจะต้องจ่ายเป็นพิเศษ
เอางี้ จ่ายเจ็ดพันห้าเดี๋ยวเพเซลนั่งดู
เออ เออ เอ้ย หนูสวยไหมล่ะเมื่อกี้เนี้ย
อืม
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไร
อ้อนๆหน่อยเร็ววัน อาทิตย์นี้แหละ
อาทิตย์นี้ขาย
อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้
ใช่
แล้ว
ขายแล้วมา
ทุกคนวันอาทิตย์นี้แล้วนะอย่าลืมมาซื้อบัตรกันนะ
ออนหน่อย
คุ้มนะมากเลย
อืม
อ่ะคุ้มนะมากเลยนะเนี่ยคุ้มนะมากละไหมนะเนี่ย
คุ้มมากเลยนะ ใช
ฝาก่ ไปชวนเพื่อนๆมาด้วยนะคะ
ใช่แบบแบบตัวเราเองไปดูสองพันห้าแล้วชวนเพื่อนๆมาดูเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้
เอานั่งแยกกันงี้
จริง
แต่ถ้าอยากให้แบบนั่งคุยกับเพื่อนก็ให้เพื่อนซื้อสองพันห้าด้วย
หรือแม่ก็ซื้อให้เพื่อนไปเลย
เออ ใช่
ตื่นเต้นกันไหมคะ
ชวนคนโปรดไปดูวงดนตรีโปรดไง
เออ ฮะ
อ้าว
ใช่ไงโรแมนติกออก
ก็ใช่ไง
อ๋อ
ก็สี่ก็ห้าพันไปเลย
ฮะ
มีแฟนก็ลากแฟนมาอะไรอย่างงี
จ่ายตังค์
เออ ใช่ใช่
้
No, I
วัน
am not in the morning.
วัน วันอะไรอ่ะพี่อุ๋มจะมี
วันมีพี่อุ่ม
มีดพี่อุ๋มจะมีผมหน้ามาไหมคะ
อยากให้มีไหมคะ
ก็ต้องรอ
หรือว่าอันนี้
คิดว่ายาว
ดูอ่ะ
ดีไหม
เอางี้อยู่ที่สิวของอุ๋มบัญชา
คิดว่ายาวแล้ว
ไม่ก็นี่ไงมีครึ่งหนึ่งไม่มีครึ่งหนึ่ง
ไม่
เลือกให้เลือก
เออวันนั้นไม่ใช่
เป็น feel นี้
เออแล้วถ้าถ้าสมมติว่า
ใครอยากได้ฝั่งนี้ก็
อยากได้ฝั่งนี้ก็ต้องถ่ายฝั่งนี้
สวัสดีค่ะในฝั่งนี้มีสวัสดีค่ะ
วันนั้นไม่มีแล้วผมหน้ามายาว
หรอ
ยาวเร็ว
เพราะว่าเพราะว่าใช้อะไรอ่ะ
เพราะ
ใช่
ใช่ใช่สีขวดสีเขียว
ใช้ทนจิว
เออ
ยาวแล้ว
ถ้าจ่ายหนึ่งล้านจะได้ไปร้องเพลงกับ PRETZELLE ไหมคะจ่ายมาเลยค่ะ
น่าจะได้บริษัทไปด้วย
อุ๊ยคนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวพาแฟนไปดูด้วย
โอ้ย
โอ้ย
แล้วตัด
ปุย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 
ตัดภาพไปอันนี้หาแฟนให้ทีค่ะ
โอ้ยหาย
ทำไงอันเนี้ย
ก็มาหาในคอนเสิร์ต
นี่ไง
PRETZELLE สิ
เออถ้ามาแฟนมี
เออ
มันมี PRETZELLE
PRETZELLE นะแล้วแบบว่าคนที่คุณนั่งข้างๆอาจจะเป็นแฟนคุณในอนาคตก็ได้นะ
ไอ
โอ้ย
้ ป้าป้าป้าอุ๊ยเดี๋ยวเอาแฟนมีแต่คนจะเอาแฟนไปอวดอ่ะ
เอ้ยซันเหรอคุณซันเหรอ
โอ้ย
จะมีเซอร์ไพรส์ไหม PRETZELLE การแสดงนี่ว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดแล้ว
เซอร์ไพรส์สุดๆแล้ว
โอ้
แน่นอนนะคะ
เป็นอะไรที่แบบคนขอมาเยอะมากแล้ว
และก็จะมีจริงแล้วนะ
แล้วเราจะจัดให้เลยในงานนี้
จัดให้เลย
ใช่
จัดเลย
รู้หรือยังเราเราเล่นเป็นอะไร
ไม่รู้
รู้หรือยัง
เอ้ย
เอ้ยรู้หรือยัง
พี่ก็ไม่รู้เลย
เออเมื่อวานหนูไลฟ์แล้วมีคนถามว่า spoil หน่อยหนูก็หนูก็ไม่รู้หนูก็
คือให้คือให้รู้ก่อนไม่ได้กลัวหลุด
ใช่แล้ว น่ากลัวหลุดเนาะเนี่ยอย่าทำหลุดเข้าใจไหม
อื
หนูเลย
ม
แล้วน้องอ่ะไปรู้ว่าเล่นอะไรก็คือวันนั้นเลยนะ
เออเซอร์ไพรส์
ใช่กลัวหลุดกลัวหลุด
เพราะเพราะว่าเพราะว่า PRETZELLE นี่เก่งอยู่แล้วเรื่องเรื่องเนาะเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยน้องน้องเรา
เล่นละคร improvise ได้เลย PRETZELLE อ่ะ
น้องเราจบการแสดง
ไหนหนึ่งสองสาม
สี่คน
มีคนถามว่ามีกี่ที่นั่งขอโทษแป๊บนึงมีกี่ที่นั่ง
ไม่บอกหรอก
ลองลองแบบลองแกล้งๆกดก่อน
ลองเดาๆดูไหม
ลองแกล้งๆกดก่อน
ประมาณหมื่นที่นั่ง
โอ้โห
ใหญ่
บ้า
แล้วสองนาทีหมดนะขอสัวเอา
มาก
น้อยไป
แสน
PRETZELLE ยิ่งดังๆอยู่ ราชมังคลาไหม
ราชมงคล
ฮะ
ฮะ
อะไรเธอ
มีของ official ขายหน้างานไหมมีค่ะเป็นของพิเศษด้วย
ใช่เป็นของที่ไม่เคยขายที่ไหนมา
โดเรมอน
ใช่
ก่อนเลย
เอาโดเรมอนมาเลย
<laughs> โดเรมอน
ก็คิดผมเดียวกัน
ของวิเศษ
ของวิเศษ
มีที่นั่งในใจน้องไหม
บอกห้าเบอร์
โอ้
อุ้
ต้องจ่ายเท่าไหร่
ยราคาพิเศษ
ยห้าพัน
<laughs> ห้าพันเองเหรอเอาไปเลย
ถูกไปเหรอ
จ่ายเท่าไหร่
ราคาพิเศษ
เอาซันซิลขวดเขียวไปโบกในงานได้ไหมคะได้เลยโหลูกค้ารักไม่ไหวแล้วเนี่ย
ได้ เลยค่ะ
ทำไมมาทำไมอ่ะ
ถ้าไม่ว่าซื้อบัตรเฉยๆแล้วไปได้ไหมครับ
แล้วไม่ไปได้ไหม
โอ้ย
โอ้ยทำไมไม่อยากมาเจอกันเหรอทำไมไม่เข้าใจอ่ะขอเหตุผลหน่อยได้ไหมถ้าให้เหตุผลมาสักสิบข้อแล้วจะโอเคโอเคปะ
เออ เออ เออ
ถ้าไม่ให้เหตุผลมาก็คือโอ๊ย
เออ
มีอาหารตามสั่งขายไหมก็อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งโชว์ของพวกเราก็คือเราอ่ะ
ทำ
จะทำอาหารเลี้ยงทวิตทุก
จะทำอาหาร
แต่ว่าทวิตต้องกินนะ
คน แต่ต้องกินนะ
ต้องกินให้หมดนะ
ฉันจะจ้อง
จอง ไม่กินก็จะต้องกิน
จะมีแท่งไฟไหมคะ ในอนาคตหนู
ตอนนี้ยังไม่ ตอนนี้ยังไม่มี
เออในอนาคตละกั
เอาซันซีมาบอกกันค่ะ
น อยู่
เออเอาซันชิมา
เราเล่นนะเราเล่น
อยู่ต่างจังหวัดอยากไปมากค่ะหืมเอาไงอะนั่งเครื่องมาเลย
เครื่องบินมาเลยพี่สาวอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัว
เพราะว่า
เพราะว่า
มันเป็นครั้งแรกของพวกเราแบบว่าแฟนมีตครั้งแรกของพวกเราก็ต้องมาเพราะมันจะพิเศษมากๆนะ
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย
ใช่
อยากจะนั่งด้วยกันก็
แป๊บนึงนะ food sup นำเข้าได้ไหมคะอาหารและเครื่องดื่มนำเข้าไม่ได้นะคะแต่ว่า
จะ
food sup เอามาฝากให้กับทีมงานถึงน้องๆได้ไม่มีปัญหา
ใช่เดี๋ยวน้องๆกินให้
เดี๋ยวทีมงานกินให้
เดี๋ยวเรา เราวางทีมงานก่อนเดี๋ยวทีมงานกินหมดก่อน
เขียนตัวใหญ่ว่าให้เพรสเซล
ใช่ค่ะทุกคนเขียนตัวอย่างนี้เลยนะคะ
ๆเออ ว่าแต่ทุเรียนทอด อืมไม่มีอะไร
อีเราอะ
ทุเรียนทอดกระจายไปแล้วไงใครได้ไปบ้าง
ใครเป็นคนเอาไปอ่ะ
ไม่ได้อยู่ที่หนู
ถุงชมพูอ่ะถุงชมพูของเพรเซลให้ไปหมดแล้ว
ใครเอาไปเจ๊กิน
ฮะ
คนไหนเอาไป
ไปไม่กี่คำเองนะ
ไม่ถึง
เออ
ไม่รู้
อะไร
แล้วนี่ชอบกินทุเรียนทอดด้วยอะ
แล้วนี่ก็ชอบกินแล้วมันหายไปไหน
หนูหนูกินแล้วหนูวาง
ไม่รู้หนูไม่ได้เอาไป
แสดงว่าอยู่ที่ห้อง
ไว้อ่ะ
ห้องพี
หนูไว้อยู่ที่ห้อง่พี่สัว
อืม แป๊บนึงนะ
เอาคืนมานะ
ของกินของกินขายในงานได้ไม่ไม่ได้ค่ะไม่ได้โน
ไม่ได้ จะมาทำธุรกิจกันตัดหน้ากันไม่ได้นะ
ไม่ได้โน
แต่แต่ว่าเราหาเพื่อนร่วมธุรกิจกันในงานได้ค่ะ
ยังไงคะน้องไอซ์
ฮะ
เออ
แบบคนข้างๆเราอาจจะสนใจอยากทำธุรกิจเดียวกับเราอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปต่อยอดต่อก็คือมาหาเพื่อนร่วม
อ๋อ
บัว
ทำธุรกิจได้นะ
อุ๊ยนี่นี่คำถามนี้น่าสนใจสุดเลยแล้วเพรสเซลอยากกินอะไรไหมคะ
บัวลากุ
จะได้บอกมัมมี่เพรสเซลให้เตรียมไว้ให้ค่ะ
ให้เจ้ากินได้ทุกอย่างเลยมันมีอยากซื้ออะไรก็กินได้หมดเลย
ใช่ค่ะ กินได้หมดเลย
ตักบาตรอย่าถามเพชรเซล
อุ๊ยเอางี้อันยองอาเซโย
บัว
뭐라고?
โมเลกู
안 녕하 세요.
บัวลากุ
คุมาว
고마워요.
พอโกชิพโย
สีวงอะไรจะเตรียมไปโบกสีเหลืองใช่ไหม
เย็บ
ใช่
yellow
มีโทนด้วยนะ
อันนี้
มันเป็น yellow แบบมีโทนอะ
ทัสซันแททัส
สีเหลือง
ทันแคส
คันทัสอะไรไม่รู้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะคะ
อยากอยากอ่านออกอ่ะภาษาเกาหลีอ่ะ
นอ เช
너무너무 무저 눈이 눈이 부셔 숨을 마 시겠어 딸리
ดือ ตืดเร็ว
จี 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 baby baby baby
หรือว่าจะเป็นนันพิตันนุนมุน
เน
ฮะ
เนมักชมาชุมุชา
ทำมานานเหรอ
เธอซื้อมะเขือเทศ
อุ้ย อุ้มอิ่มใจเย็นเลย
ฟูสปอร์ตมะเขือเทศ
ไม่เป็นไรน้องๆกินไง
อย่าอย่าอย่าเลยเดี๋ยวเห็นพี่อุ๋มร้องไห้กันนะ
แล้วสวิตบอกว่าอยากเห็นที่เลยก็ซื้อไว้
วอนทีม
กินหรอก
วอนทีมงานทำแท่งไฟ
เอ้ย สีเหลืองเอาบิ๊กแบงไปโบกได้นะเป็นมงกุฎอะ
โลเซอร์เวโทดีอะไร
เป็นวงมงกุฎ
นะคะก็ทุกคนอย่าลืมนะพาเพื่อนๆพี่ๆแม่ๆแบบว่าทุกคนมาดูด้วยพวกเราเต็มที่มากนะคะงานนี้ยังไงก็ฝากให้ทุกคนแบบว่าไปกดบัตรกันนะ
ใช
วันที่สามสิบเอ็ดนี้เลยนะคะ
่ แต่ว่าถ้าใครกลัวกดไม่ทันก็อินเห็นมีคนอะไรนะรับกดด้วยนี่
ไม่เราต้องกดเอง
อืม
ว่าทุก
เราต้อง
มันจะได้
คนกด
ช่วยตัวเองนะ
ลุ้นไง
ทัน
กดเอง
คะ กดเอง
หรือว่าเขาอยากแบบกดเองด้วยแต่ว่าก็กลัวไม่ได้ด้วยก็เลยให้คนอื่นกดให้ด้วยหรือเปล่า
ใช่
ขายบัตรกี่โมงครับมีคนถาม
ใช่ บ่ายสอง
บ่ายสอ
เห็นไหมไม่ต้องรีบตื่นเช้ามาเนาะ
ง
มีเวลาตื่นกินข้าวก่อน
เราคิดไว้แล้ว ใช่
แล้วก็เดินทางหรือว่าแบบเตรียมตัว
เออ
ใช่อาบน้ำสระผม
หรือไม่ต้องสระผมแล้วก็ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าที่
ทำแท่ง
ใช่ไม่ต้องใส่
ไม่แมท
ไฟ
เสื้อผ้าที่แมทแค่จะเดินไปปากซอยเท่านั้นเองให้แบบแบบบ่อยแบบแบบบ่อยแบบแบบบ่อย
เออ อะไรอะ
ทุกคนต้อง
ทำ
หน้า
เตรียม
แท่งไฟหน่อยไม่งั้นจะเอา
เพิ่งตื่นชุดไม่ต้องเปลี่ยน
PRETZELLE ไปโบก
เอ้ยเฮ้ยไอเดียนี้ดีนะอืมแต่เอาเอาดิอยากเห็นน่ะ
แต่มือจะเหม็นเอาดิ มือจะเปียกอะดิ
ก็เอ้ยอยากเห็นน่ะ
เอาเขา เขาห้ามเอาของเข้าอะไรอย่างงี้
เอ
อ๋อ
หาหาหน้า
อ
โอเคไม่อยากเห็นแล้ว
บอก ย้ำอีกรอบดีกว่าว่าเราจะได้เจอกิจกรรมอะไรบ้างบนเวทีพูดไปเลย
บนเวทีเราก็จะมีการแบบกิจกรรมโชว์แบบเป็นแบบร้องเพลงมากมาย
ร้องเพลงมากมายนะคะ
เอาให้น่าสนใจที่สุด
มหาศาล
พูดแบบน่าสนใจที่สุด
ใช่เราเราจะมีเพลงแบบสิบล้านเพลงแบบไปร้องให้ทุกคนได้ฟังจนแบบ
อืม
หูเปื่อยกันเลยทีเดียว
อืม
แล้วนอกเหนือจากการร้องเพลงเรายังมี PRETZELLE การละครด้วย เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ย เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ย request กันมาอย่างเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ พวกเราเนี่ยจัดมาให้แล้วจะหนักจะเต็มเลย
ใช่
แล้วก็สองพันห้าร้อยเนี่ย benefit แบบเยอะมากเลย
เออจริง
ไม่ว่าจะเป็น High Touch หรือว่าจะเป็น Rehearsal หรือว่าจะเป็น Selfie ก็จะมีให้หมดเลยนะคะทุกคนไม่ใช่การเซล่ฟี่แบบเราไปยืนตรงนู้นแล้วเขาถ่ายให้แบบนี้นะ
ใช
จะเป็นแบบว่าให้ถ่ายรูปหน่อยดิ ตรงเนี้ยกับสี่คนอะไรอย่างนี้
ใช่
ใช
เล่ย
แต่ว่าแบบบัตรอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจไปเราก็จะมีสุ่มสิทธิ์นั่นเองนะ
ไม่ต้องน้อยใจ
ใช่แล้วแต่ว่าบัตรอื่นอีกสองใบอ่ะ
คะ
แบบว่าพันห้ากับเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะ ก็ได้ High Touch ทุกคนเหมือนกันนะใช่
โพส ใช่ได้โปสเตอร์ด้วย
ใช่
เอ้า
แล้วก็หน้างานเนี่ยเราจะมีขายกู๊ดด้วยนะคะทุกคนซึ่ง
ก็ใครทักไง
เป็นกูพิเศษ
พูดแบบ
เป็นกู๊ดที่พิเศษมากๆ แบบว่าไม่เคยขายที่ไหนมาก่อนแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะ
มากมาก
มีอะไรอีกไหมอ่ะ
หมดแล้ว
แล้วก็ยังมีเล่นเกมด้วยกันด้วยนะอย่าลืมมันจะได้เล่น่เกมด้วยกันแล้วก็มีการตอบ
อ๋อใช
ตอบคำถามด้วย
คำถามที่ทุกคนสงสัยนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราติดตาม Official ประกาศนะอีกไม่นานเลย
ใช่ไม่นานเกินรอ ไม่รอเกินนาน ไม่นานรอนาน
จองที่แอปไหม มันเป็นเว็บไซต์ใช่ไหมคะ
อีเวนต์ป๊อปครับ
อีเวนต์
นี่ทุกคนทุกคนกลับกดไปที่หน้าโปรไฟล์ PRETZELLE นะคะ เราลงโปสเตอร์ไว้แล้วแล้วก็มีรายละเอียดบอกไว้หมดเลยนะ
เซลฟี่เดี่ยวหรือกลุ่มเหรอคะ
เซลฟี่เป็นกลุ่ม
กลุ่มครับ ทวิตหนึ่งคนต่อ PRETZELLE สี่คนค่ะ
ใช่
หรือว่าจะเป็นทวิตหนึ่งคนกับทีมงาน
ทำไมอ่ะทำไมเป็นงานอ่ะ
ก็ต้องไปแล้วไหมใช่ไหมล่ะต้องไปแล้ว
ต้องไปแล้ว
รอซื้อทุกอย่างรอดูเลย
โอเค เอางี้ฝากกระจายข่าวไว้นะคะทุกคน
กระจายข่าวกันด้วยนะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาอยู่ดูไลฟ์นี้ของพวกเราหลังจากที่เราก็ไม่ได้แบบมาไลฟ์กันแบบนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีแฟนมีตครั้งแรกด้วยแล้วก็อยากจะเจอคนอยากจะไปเจอเธอ
ความคิดถึงของฉัน
เออเออเออประมาณนี้แหละทุกคนก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออะไรอีกก็สามารถถามที่เพจ Official ได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราต้องไปกันแล้ว ไว้เจอกันวันที่เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
เดือน
หน้า
อ๋อแล้วกดบัตรวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สามสิบเอ็ดเดือนนี้
จำกันได้ยังคะ
ยี่สิบเอ็ดเดือนหน้าสามสิบเอ็ดเดือนนี้ยี่สิบเอ็ดเดือนหน้าสามสิบเอ็ดเดือนนี้ยี่สิบเอ็ดเดือนหน้าสามสิบเอ็ดเดือนนี้
แล้วกลายเป็นอะไรรู้ป่ะเขาไปกดบัตรวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหน้า
มาดูแฟนมีตสามสิบเอ็ดเดือนนี้
เย้โอเคโอเคไปแล้วนะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย 안녕하세요。